เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องDiBim CH อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้พูดมาตั้งเยอะมาตั้งนานแล้วครับมัวแต่ลงคลิปเพลงนะครับทุกคนอาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวแพทช์ใหม่แล้วก็ฮีโร่ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Aya นั่นเองครับ ก็ก่อนอื่นที่จะมาดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยผมรับชมกันเลยคลิปนี้ผมมาลง rank นะ ไม่รู้ว่าเราจะขึ้น rank ได้หรือเปล่านะ ซื้อรวมเรื่องหน้าซื้อรวมล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะ เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเลื่อนไปทางนู้นวะไอ้เชี่ยชิบหายเน็ตไม่ดีว่ะ นะเรามาอยู่ตรงนี้กันเถอะ โดยเซตที่ผมออก item คือเซต item ที่2ครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่นลง rank ครับ ดีนะที่ผมไม่โดนไอ้คนอื่นมาแบน Aya ของผมนะครับ ก็ฮีโร่ตัวนี้ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีบ้างครับ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือมันเข้าสิงคนได้นะคือทุกคนก็รู้อยู่นะครับ ใครที่ดูคลิปคนอื่นแต่ละคนเนี่ย ผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นก็ได้นะ อาจจะของไอ้เซตไอเทมกินเกียนก็ได้นะ โอ้ย เดี๋ยวเขาสิงให้ ช่วยให้นะ ช่วยให้ฮิวไง ออกมาช่วยก่อนนะ ออกมาช่วยก่อนละกัน ร้องเพลงก็มาว่ะ ปืนหรือว่าหัวละโขงวะ ออกมาดีกว่าจะได้ช่วยเหลือคนได้ง่ายนะไม่ได้เข้าสิงมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ ก็โอ้โหรู้สึกว่าเน็ตไม่ดีว่ะ มาอยู่ข้างๆเน็ตให้มันดีๆก่อนแล้วกันนะ เอาละช้างมาทำเหี้ยอะไรอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเทล อย่ามึนเฉยดิ บ้าปล่อยชาย เขาสิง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  เขาสิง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 อย่าหิวคิวดิ ป้องกันไว้ป้องกันไว้ ป้องกันไว้เพื่อน ใจเย็นๆนะเพื่อน มาเข้าสิงแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียดายอันตีไม่มาว่ะ เดี๋ยวออกก่อน ฆ่าไวโอได้แน่นอน สวย ยังไงมึงก็ตายอยู่ดีอ่ะ แต่ช่วยเตือนโอ้โหช่วยยื้อไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย อย่าด่าผมแล้วกันนะ มาจะกล้า ขอโทษขอโทษ มาเข้าสิงเพิ่มก่อนแล้วกัน กลายเป็นไก่ ไม่นะ ขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เธอตาย แต่มันช่วยไม่ได้แล้วกันนะ ยากลำบากก็สิไม่มีคนเข้าถึงผมด้วย โอ้ยโอ้โอ้โอ้ มันจะลงเพลงอยู่เนี่ยเหี้ยสถานการณ์ลำบากแค่ไหนอ่ะ นำมังกรแล้วมามังกรแล้ว เร็วๆอย่าให้มันได้มังกรนะ อยู่มาวะ ผมกลัวซิลมันเปิดอันติใส่แล้วก็สามารถที่จะ โอ้ยเฮียเฮียเฮียไม่ไหวอะกลับบ้านดีกว่าเหอะไม่ไหวไม่ไหว รู้สึกว่าผมจะแย่ที่สุดแล้ว ผมจะตายไม่ได้นะแบตผมก็เหลือน้อยด้วย ใครเป็นไก่ สวย เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้ เฮ้ยมันบ่นมันเอาบัฟหรือเปล่ามันเอาบัฟหรือเปล่า สำรวจดิ มันไม่เอาบัฟโอเค ปลอดภัยปลอดภัย โอ้ย ทำไงดีเนี่ยไม่มีใครเข้าสิงกูเลยป้อมกันแตกแล้ว ช่วยด้วยตายแล้วเฮือ ทีมไม่มาเลยมันกล้าไปอยู่ข้างล่างทำไมโอ้โหมากลางดิ ดูโรบูครับจังหวะนี้เอายังไงครับ เอาลูบู เอามันกล้าจะเอายังไงกันบ้างครับ ลูบูเกือบตายว่ะ ไปออกมาเรือแล้วกันนะ รู้สึกว่าผม จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะส่วนตัวของผมนะเล่นตัวฮีโร่ Aya เนี่ย เหลือแบตเหลือน้อยอ่ะเหลือน้อยต้องรีบให้จบแล้วต้องรีบให้ได้ดับให้ได้แล้ว งั้นเราเสียดาวแน่เลยต้องได้คิวสักคิวหนึ่งละ ต้องมีสักวันนะครับที่ผมจะต้องได้คิวแน่นอน จะมาตายแบบ ไม่มีคิวสักคิวก็ไม่ได้นะครับ มาดิมาดิ ที่จะไหลได้หรอครับตัวประสานเป็นสแตนนะ เฮ้ยเขาเรียกว่าสแตนนะสแตนสตาร์เพทินัมก็เฮียละเอาด้วยโจโจ้ก็มาว่ะ เอาครับผมเป็นนักพากย์ระดับโปรลีครับก็เฮียละเพิ่มขอแล้วกันนะ ฉันจะช่วย ผมใจเป็นหนึ่งเดียวใจของฉัน สวย อยากฆ่าช้างว่ะมันไส้มาตั้งนานแล้ว มา เพิ่มเกาะให้ไปเอามังกร เอามังกรเอามังกรเอามังกรดิ บ้าหรือเปล่าไอ้ชาย ไปกันป้อมก็ได้นะ มีกี่คนอ่ะมีแค่ตัวเดียวเองโหมันปล่อยปิกาจูสายฟ้าแสนโวลต์ก็เฮียละ <laughs> โปเกมอนก็มาไหวเฮีย ที่จริงผมอยากจะรีวิวเกมใหม่นะเกมโปเกมอนแต่ผมไว้รีวิวทีหลังก่อนก็ได้นะถ้าผมมีเวลาพูดนะ น่าจะช่วงปิดเทอมแล้วมั้งเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ชิบหายมังกรเอ้ยมึงจะไป ไอเวนเอ้ยไม่ได้มังกรนะอิซิโซดราก้อนโอเคลูบูมาตีแล้วแต่เรากำลังบวกอยู่ครับไอ้น้อง ไอ้น้อง เข้าสิง โมคอสอย่างเหลี่ยมดี อะไรของมึงวะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมเลยคิวสักคิวหนึ่งละ มึงยังมีหน้าวับอยู่เนี่ยมากล้าวีน กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านดิว้ากลับบ้านดิ สวย ชอบจังเลย ผมว่าตัว Aya มันน่ารักอยู่นะ มันน่ารักโคตรๆเลยโอเคเดี๋ยวผมไป ตีป้อมเลนกลางไม่ก็เลนล่างนะ รู้สึกว่าแพทใหม่มันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะภาพมันก็สวยมากนะ มันคล้ายๆกับ Mobile Legends นะความคิดส่วนตัวของผมนะ แต่ผมก็ไม่ได้ <laughs> ผมก็ลืมนะทำรายการไอ้ไม่ใช่ทำรายการดิทำคลิปไอ้คลิป Mobile Legends นะผมยังไม่ได้ทำเลย เอาลูบูแตกนะ เอาดาร์กไหม เอาดาร์กก็เฮียแล้วไปแล้ว <laughs> ไปบวกกับเขาดีกว่า เฮ้ยทำไมไปกันป้อมเลนล่างวะ เลนล่างมันแตกนะโอ้โหทีม พลาดเกิน เห็นไหมป้อมแตกแล้ว มาตีป้อม มาตีประวิตรกันเถอะก็เฮียละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเวลาตีป้อมแล้ว ตีป้อมตีป้อมตีสิ โอ้โหป้อม damage ป้อม แรงเกิน ไปละ ไอ้เหี้ยป้อมเกือบแตกละ ตีป้อม ตีป้อมตีป้อม โอเคสักวันผมต้องได้คิวให้ได้แล้วต้องขอให้ได้หนึ่งคิวเถอะกูขอร้องเลย ไม่เร็ว เข้าไปล้วงแทงเลยทำได้อยู่แล้ว ผมเดือนให้แล้วไอ้น้อง มาช่วยกันหน่อยดิ เดี๋ยวไอ้นี่ก็ตายหรอก โอ้โหไอ้เหี้ยขอไม่ได้คิวไม่ได้คิวเลย support ไม่ได้คิวสักคิวเลย เกิน support ไม่ได้คิวอ่ะ รู้สึกว่า Aya มันตัวไร้ประโยชน์แล้วคือ damage มันก็ไม่รู้มันจะแรงกว่าแรงเข้ากับ เข้าไม้จิ้มฟันเนี่ย ไอ้เหี้ยคือผมไม่ได้คิวเลยผมกะจะเปิด ulti แล้วก็ใช้ปาก skill ที่หนึ่งนะไม่ใช่ใช้ skill พุ่ง skill ที่หนึ่งนะ แต่เสียดายนะคือไอ้มาริก้ามันปล่อย ulti ไปก่อนนะผมก็เลยไม่สามารถที่จะคิวไปได้ อย่างน้อยผมต้องได้คิวสักคิวแล้วล่ะ ไม่แต่เราเอา dark โอ้โหเหี้ยแรงชิบหายเลย โอ้โหมึงเล็งแต่กูอย่างเดียวไอ้เหี้ยมึงเล็งมึงบ้าง เราได้อยู่มาช่วยตีเดี๋ยวหาว่าเข้าสิงเพื่อนแม่งไม่ช่วยเหี้ยเลยกูเข้าสิงมึง เข้าสิงดีกว่าล้าเรา dark ใน dark เรียบร้อยแล้วครับผม เอาดูบู เอาเหี้ยนิด มึงอย่าพึ่งไม่ดีดี เกลียดคำว่าเน็ตไม่ดีนะเว้ย ไป กูขอคิว ไอ้เหี้ยแต่ก่อนจะได้คิวสักที นี่คือวิธีการที่เราจะได้คิวนะครับ ผมรู้ละ ให้5 ให้5คิวเหรอ บ้าไปหรือเปล่าใครให้5วะ โอ้ยเหี้ยเจ็บจังเหลือเกิน อย่างน้อยผมต้องได้คิวสักคิวอะ จะได้ผมไม่มีล้าง เฮล bye bye กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูอยู่ไปก็ตายอยู่ดีแหละไอ้เวร โทษทีนะไอ้น้อง โอโบเราต้องมี stand เพื่อนมัวขอเราตายเราก็ตายไปด้วย พูดผิดผมอ่านมั่วแล้ว มาช่วยแล้ว มึงจะได้คิวหรือเปล่า เฮ้ยมึงอยากหิวคิวป้อมดิ เราเป็นสแตน ตาเพชรตินัมโซโวลุโต <laughs> ก็เฮียละ กูว่าโลจิโต้มาจากไหนอะกูออกละไม่อยู่ละช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> ผมรู้แล้วครับ เดี๋ยวผมเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะลงไงย่าเอาไว้ลงปิดเทอมแล้วกันนะ สาธารณะแล้วกันโอ้โหโอ้โห ถอยมา มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะไปตายโง่โง่ชิบหายแล้ว ไอ้เทลมึงก็ไปเอามังกรนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยมังกรสีเหลือง เจน ถอยก่อน มึงบ้าหรือเปล่าจบแล้วป้อม โอ้โหมึงเพิ่งเอามังกรยอดมากทีม มึงเอามังกรมากมึงสุดยอดมากเลย มึง ดูสภาพป้อมกู แต่ทำไมป้อมนี้มันไม่ได้โดนตีวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้เกมใหม่ก็ได้นะ เราต้องได้คิวละ เราต้องได้คิวสักอย่างแล้ว ว่ามึงตายก่อนแล้วกันนะ ถ้า โอฮอเราเป็นแค่แมวนี้ นายเป็นแค่แมวนี้อะไรของมึงอะกูไม่รู้กูไม่อ่านอะไรเฮีย มา ล้างละล้างละ โอ้ย เข้าสิง พุ่งไป ขอลาคลิปแล้วกันนะไอเวน มา ได้เวลาจบสักที จบสักทีนะเพราะว่าแบตผมใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวผมไว้รีวิวฮีโร่ตัวอื่นแล้วกันนะ โอ้ยเจ็บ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  ยิงยิง ขอปาด skill ให้โดนไม่โดนเลยมันโดนพิษแต่มันก็ก้าวอ่ะ มาช่วยยิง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  ต้องจบต้องจบจบก็เฮียละ ทีม โอ้ย เอา เราไม่สำเร็จเลยอ่ะยิงป้อมไม่สำเร็จเลยอ่ะโอ้โหเกินไปแล้ว มาเลยคลิปหายแล้วเขาจะจบป้อมแล้วแล้วเทลมึงไปฟาร์มมาพ่อมึงดิเหี้ยทีมมัน โอ้โหไบ ไม่ใช่ไบโอดิเทลเอ้ยเทล ไม่นะป้อมเอ้ยเราเกิดทันอยู่นะ โอ้โหโอ้โหมาตอนคืนนั่นเหรอ Dark Slayer เกิดแล้ว เราจะแพ้ไม่ได้นะ ถ้าแพ้นี่จบเลยนะ ผมเสียดาวเลยนะ ก็ฮีโร่หลุดออกมาเนี่ย โอ้โห ดูสภาพทีมเฮ้ยรอดได้อยู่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  ได้อยู่นะ ผมรู้สึกว่ามันได้อยู่นะ มาขอแก้แค้นแล้วกันขอคิวแล้วกันนะ รู้ไหมวิธีการได้คิวอ่ะคือเราต้องออกจาก นั้นแล้วเราก็ต้องคิวอ่ะ มาจบป้อมสักที ขอพ่อมึงไม่ต้องขอการแล้วกูขอเราก็แล้วกันนะไอเวน ไม่ต้องขอการให้ผมเลยเดี๋ยวกลัวแพ้ไอ้สัตว์ โอเคนะผมก็ชนะไปแล้วครับถึงแม้ผมจะแบบว่าตายค่อนข้าง ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตายแค่3 ครั้งเองนะผมก็ได้ยงเกมนะ อย่างน้อยผมก็ถึงแม้จะไม่ได้ทีก็ช่างไม่เถอะแล้วกันนะ ก็บอกตรงๆว่าฮีโร่ตัวนี้มันแบบว่าโคตรไร้ประโยชน์เลย กูเวลาคิวมันก็คิวยากอยู่นะคือต้องออกจากวงแล้วก็คิวเลย โอเคได้ดาวแล้วครับ แรงไดมอนด์เองใจเย็นไอ้น้อง เดี๋ยวจะทำให้ขึ้น Conqueror นะ ที่จริงก็ไม่ได้อะไรมากหรอกโอ้โหป่าก็เองคีไปแล้วครับก็สุดยอดมากเลย มาดูสกอร์ของพวกเรากันนะ มาดูสกอร์ของผมแล้วกันนะ ก็ของผมก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ได้อันดับที่3เอง ก็เป็นไงบ้างคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยผมลืมบอกไปอย่างผมจะประกาศปิดรายการนี้แล้วคือรายการที่มันเล่นตัวพระเอกนะที่ผมเคยทำ Jump Force Mugen นะที่ผมเคยอัดคลิปมาผมขอปิดแล้วกันเพราะว่าผมขี้เกียจลงคลิปแล้วเพราะว่าผมไม่มีเวลาว่างในการลงคลิปผมก็เลยลงคลิปอย่างอื่นจริงก็ดูคลิปอย่างอื่นก็ได้นะมันมีคลิปของผมอีกเยอะแยะนะครับก็ ผมจะบอกให้อย่างคือผมขี้เกียจลงคลิปแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่อยากจะเล่นแล้วขี้เกียจเล่นโคตรเลยก็ขอไว้ปิดรายการเล่นตัวพระเอกไว้ที่ห้องนี้นะแล้วก็ขอปิดคลิปด้วยก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ